สีแดงมาอยู่ไหน
กลัวสีแดงไหม
สีแดงไปไวมากอะ นี่ สีดำอยากขอเป็นเพื่อนอะ เขาชื่อ A อะไรอะ A R A R
อัดแช่มอัดช่ำนะ
โอ้ย พี่ยังไม่ตายใช่ไหมโอเค
แล้วคือโหวตเหมือนกัน
ตอนนี้คือมินเชื่อใจพี่นะ พี่ไม่เป็นแน่นอน เฮ้ย พี่จะฆ่าใครเหรอ
ขอหนีก่อนฉันขออยู่ห่างจากคนรอบตัว
เฮ้ยพี่สีดำวิ่งตามอ่ะ สีดำกับสีชมพูอ่ะ
เธอไงพี่โม ฉันขอทำ quest อุ้ยเธอเธอเธอเคยเรียกฉันเลยเหรอ เออน่าน่ากลัวนะเดี๋ยวจะฆ่าสีดำฉันพันล่าแต่ฉันอยู่ เอ๋ แอบดูแอบซุ่มแอบ
เฮ้ย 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 เฮ้ย
รู้ไหมว่าสีน้ำตาลมาจาก A X X หรือเปล่า
เฮ้ย
เอ๊ะ เอ๊ะ
ออกมา ออกมาพี่ ให้เขาอยู่กันสองคนดู ดูเขา เอา
ออกเอาเอาเอาออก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 มามา เอาเอาอะไร
เฮ้ ย
เราซุ่มเราซุ่มเราซุ่ม
ตาย
ซุ่ม
สีน้ำตาลแปลกๆป่ะพี่
เดินตามเดินตามเดินตาม
ใช่ เธอจะซวบฉัน อืม ทำไมอ่ะ เอื้อ ฉันฉันฉัน
ฉัน ฉันเป็นตุ๊กกรู อะก็กรู ฉันเป็นคนปิดไฟเองแหละ
ฉันก็สงสัยสีแดง โอเคเราไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมากมายหรอก
ฉันอยากเป็นตำรวจอ่ะ
ฉันอยากเป็นแมวน้อยอ่ะ ฉันอยาก
เป็นตำรวจดีกว่าอุ้ยสวยเลยตำรวจสวยเลย
อยากได้หมวก กระต่าย
มีมาถ่ายรูปกัน
ได้เลยแต่แป๊บหนึ่ง
ตำรวจ จับกระต่าย
เอออ้าว <laughs> มันเป็นกระต่ายอ่ะมันไม่ได้อยากจะเป็นกระต่ายสักหน่อย
ไม่เป็น
มันไม่ได้
โอ้ใช่
โอ้โหพี่นี่กระต่ายหรือหมา
ฉันเห็นในโทรศัพท์เธอ โอ้ยาวเชียว
เฮ้ย
เธอเป็นเธอเป็น
ฉันเปล่านะ
เธอเป็นแน่นอนเลย
ใครไม่มีใครเดินโชดท่อนะ
ว้าย ไม่ เธอบินเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อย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 เปอร์เซ็นต์เลย
เขียว
อ้าว
เขียวเป็น
เธอเป็นไหม
เขียวเป็น เอือ
ไม่เชื่อไม่
สีแดงเป็น
เชื่อ
สีแดงเป็นเอา
ไม่
เมื่อกี้ก็จะหลอกพี่ว่าเป็นเพราะแบบว่าแบบมิ้นตายแล้วสีแดงฆ่าใช่ป่ะส่วนพอมิ้นพูดเอือสีแดงฆ่ามาเลย
เออเดเดเดเออ สีแดงกับสีน้ำตาลเป็นแน่นอนเลยเมื่อกี้สีน้ำตาลเจอศพแต่ทำไมไม่โหวตอ่ะ
วิ่งหนีสีแดงอยู่หรือเปล่า โอเค แค่นี้ก่อนนะพี่
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะทุกคน